สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง All Fantasy บี บี Books นะคะ วันนี้ บี บี จะมาแนะนำหนังสือเรื่อง ปั้นดินกันไหมในวันที่ใจเจ็บปวด ผู้เขียน ยอนโซมิน ผู้แปล ทัศสิกา จางวิบูลย์ และจารุพันธ์ ศรีดาทิติวัฒน์ เป็นหนังสือแนวนวนิยายแปลแรงบันดาลใจ คำโปรย พักกายใจที่บาดเจ็บจากการใช้ชีวิตอย่างหนักหน่วง แล้วหันมาค่อยๆตะล่อมปั้นชีวิตขึ้นมาใหม่อย่างอ่อนโยนตามจังหวะของตัวเอง ด้วยจิตใจที่บอบช้ำจากการทำงาน จองมินจึงเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านเป็นเวลาเกือบหนึ่งปี จนกระทั่งวันหนึ่งในฤดูร้อน ในที่สุดจองมินก็ตัดสินใจออกจากบ้าน และบังเอิญไปเจอสตูดิโอโซโย สตูดิโอปั้นเซรามิกที่มองเผินๆคล้ายคาเฟ่ ใครจะรู้ว่าณสถานที่แห่งนี้ จองมินไม่เพียงได้ใช้มือสัมผัส ขึ้นรูป และเผาอบดินเหนียวจนกลายเป็นเซรามิก แต่ยังได้แบ่งปันเรื่องราวและความเจ็บปวดระหว่างเธอและโจฮี เจ้าของสตูดิโอและเหล่าสมาชิกคนอื่นๆ รวมทั้งได้กำลังใจและความช่วยเหลือจากสมาชิกแต่ละคนในรูปแบบแตกต่างกันไป แต่ละฤดูกาลที่ผ่านพ้น จองมินได้รับประสบการณ์ใหม่ และได้แก้ปมในใจไปทีละเปราะ จนเกิดความมั่นใจและกล้าที่จะใช้ชีวิตอีกครั้ง ราวกับเธอค่อยๆปั้นและเผาอบชีวิตของตัวเธอขึ้นมาใหม่ นวนิยายอบอุ่นกรุ่นมิตรภาพที่จะช่วยให้คุณได้พักใจอันเหนื่อยล้า ท่ามกลางบรรยากาศการปั้นเซรามิกแสนเป็นมิตร และสีสันที่เปลี่ยนแปลงไปตามแต่ละฤดูกาล หนังสือเล่มนี้มีทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบหก หน้า ราคา สามร้อยเก้าสิบห้า บาท ตีพิมพ์ในประเทศไทยโดยสำนักพิมพ์ลูมิ นักอ่านที่สนใจสามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ หรือสั่งซื้อได้ที่พิกัดใต้คลิป ใครชอบคลิปนี้สามารถกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ บี บี ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย